ตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่พอสมควรเลยนะครับช่องแสงก็มีอยู่2ด้านเลยนะครับเป็นช่องแสงหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ หน้าต่างบานใหญ่หน้าต่างตรงนี้ก็ใหญ่ประตูตรงนี้ก็ใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือ detail ของห้องนอนด้านหลังตัวบ้านครับเป็นห้อง master bedroom นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับมาอยู่หน้าบ้านของพี่สมหมายนะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการร้าน SR ผ้าม่านนะครับมาติดตั้งม่านให้กับบ้านหลังนี้แล้วก็อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียด้วยนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของช่างตึงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าสนใจนะครับตารางเมตรละ 2,500 บาทนะครับเฉพาะค่าแรงไม่รวมวัสดุนะครับวัสดุอุปกรณ์เจ้าของบ้านเลือกซื้อเองนะครับบ้านหลังนี้ก็170 ตารางเมตรนะครับมีอยู่4ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับโทนสีเทานะครับแล้วก็ตัดกับบัวปูนตามผนังตามวงกบประตูหน้าต่างตามเสาตกแต่งนะครับบัวปูนปั้นทาสีขาวนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ เป็นบ้านโทนสีเทาสวยงามทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็เสาก็กรุด้วยหินอ่อนสีดำเดี๋ยวเราเข้าไปชมเฉลียงแล้วก็ภายในกันนะครับ บันได3ขั้นนะครับสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตรนะครับ พื้นระเบียงเฉลียงก็จะเป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด 40-40 ลายหินธรรมชาตินะครับ ระเบียงกันตกเหล็กกล่องสีดำนะครับ เหล็กกล่องทาสีดำนะครับตรงนี้ก็กรุตกแต่งผนังด้วยหินอ่อนสีดำนะครับ เช่นเดียวกันกับเสาตกแต่งเลยนะครับแล้วก็เก็บขอบด้วยปูนปั้นสีขาวนะครับ ประตูหน้าต่างจะเป็นอลูมิเนียมอบดำนะครับเป็นตารางลูกฟักเลยนะครับ กระจกใสตัดเขียวนะครับ ด้านบนเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับกันชื้นนะครับ เข้าไปชมกันครับเป็นบานเลื่อนนะครับ เลื่อนรางบนนะครับท่านผู้ชม เข้ามาจะเป็นโถงทรง L แบบนี้นะครับ โถงประมาณ3 เมตรนะครับตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่พอสมควรเลยนะครับ หน้าต่างก็มีช่องแสงนะครับช่องแสงก็มีอยู่2ด้านเลยนะครับเป็นช่องแสงหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ หน้าต่างบานใหญ่หน้าต่างตรงนี้ก็ใหญ่ประตูตรงนี้ก็ใหญ่นะครับ พื้นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องขนาด60คูณเมตร20นะครับลายหินอ่อนนะครับ ผนังจะเป็นโทนสีขาวคันบุรีนะครับ ด้านบนได้ฝ้าหลุมนะครับ โคมไฟตกแต่งโคมไฟฝ้านะครับ ก็เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตามขอบมุมฝ้าก็ติดตั้งโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ4โคมตามมุมฝ้าทั้ง4มุมเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นห้องครัวนะครับ เรามาชมห้องนอนฝั่งด้านหน้ากันก่อนนะครับ ประตูสีเทานะครับลายโมเดิร์นนะครับบานทึบ วงกบเป็นไม้นะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับขนาดประมาณ4คูณ3เมตร50นะครับประมาณนี้นะครับ ได้หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเป็นหน้าต่างช่องแสงของหน้าบ้านนะครับ ติดตั้งม่านโดย SR ผ้าม่านโทนสีเทานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับสูงมากนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ อีกมุมหนึ่งก็ห้องนอนนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ โคมไฟด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องตรงข้ามกันนะครับห้องนอนตรงข้ามนะครับ ห้องนอนตรงข้ามนะครับตรงนี้นะครับประตูก็รายละเอียดเหมือนกันเลยนะครับ ประตูบานทึบสีเทานะครับ ลายโมเดิร์นขนาด80สูง2เมตร ห้องนี้ก็ประมาณ4คูณ4เมตรนะครับ ได้ช่องแสงหน้าต่างช่องเดียวนะครับก็เป็นช่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ ม่านก็ตั้งแต่ฝ้ายาวจรดพื้นเลยนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือมุมตรงข้ามของห้องนอนนะครับประตูห้องนอนนะครับ ตารางเมตรละ 2,500 เฉพาะค่าแรงนะครับ งบนี้บ้านนี้ก็งบตกอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับประมาณ4คูณ4เมตรนะครับ ได้ช่องแสงด้านเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ล็อกกลางของตัวบ้านนะครับ แต่ก็โปร่งโล่งครับท่านผู้ชมเพราะว่าผนังโทนสว่างแล้วก็หน้าต่างก็เป็นบานใหญ่เลยนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟ5โคมนะครับโคมไฟซาลาเปา1โคมแล้วก็โคมไฟดาวไลท์4โคมนะครับ หน้ากากปลั๊กสวิตช์ก็เป็นหน้ากากสีดำนะครับ สวิตช์อยู่ด้านบนปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ ตามขอบพื้นก็ตกแต่งด้วยบัวพื้น PVC ลายไม้สีเทานะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อยสวยงามนะครับงานเนียบมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ สนใจช่างตึงก็ติดต่อไปได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยครับ2คูณ3เมตรนะครับท่านผู้ชมนี่ครับประตูก็สวยงามอีกแล้วนะครับนี่ครับเป็นประตู บานลูกฟักนะครับ ประตู UPVC นะครับ สีน้ำตาลสไตล์มินิมอลนะครับลูกบิดทั่วไปนะครับ มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ห้องน้ำนี้ก็โซนเปียกจะอยู่ด้านนอกนะครับ โซนแห้งอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับกระเบื้องปูพื้นนะครับลายแบบนี้เลยนะครับสีเทากับสีดำนะครับ เคาน์เตอร์ลอยนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือวางอยู่บนเคาน์เตอร์นะครับชักโครกได้ one piece นะครับ ด้านหลังชักโครกก็มี ท็อปวางอุปกรณ์อาบน้ำด้วยนะครับเบิ้ลผนังมาประมาณ 1-2 แถวนะครับ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะครับ เก็บมุมด้วยคิ้วสเตนเลสนะครับ อันนี้จะเป็นช่อง built-in นะครับ ช่อง built-in ของห้องน้ำนะครับเอาไว้เก็บอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยหินอ่อนสีดำนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านข้างนะครับระหว่างกระจกเงานะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ภายในก็เป็นฝ้าก็เป็นยิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับขอบฝ้าก็ตกแต่งด้วยไม้มอบนะให้เรียบร้อยสวยงามนะครับท่านผู้ชม โคมไฟดาวไลท์ LED นะครับ4 นิ้วนะครับ อันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับอยู่ในส่วนของ ตัวบ้านนะครับแล้วก็หลังบ้านนะจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องนอนด้วยนะครับ ประตูกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงนะครับ บันไดหนึ่งขั้นครับลงไปยังห้องครัวนะครับ ห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ4 เมตร 50 คูณ 6 เมตรโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมเป็นห้องครัวแบบไทยๆนะครับ มีระแนงนะครับเป็นระแนงไม้เทียมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ติดตั้งมุ้งลวดด้วยนะครับ เคาน์เตอร์เป็นทรง L แบบนี้นะครับ กรุด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับหน้าบานก็เป็นบานซิงคู่ลายไม้บานซิงคู่ลายไม้นะครับแล้วก็บานซิงคู่ตรงนี้นะครับลายไม้เช่นเดียวกันนะครับ ซิงค์ล้างจานสแตนเลส1หลุมที่พักจาน1ที่นะครับ ไม้ระแนงเทียมครับท่านผู้ชมแล้วก็มีมุ้งลวดนะครับ ป้องกันยุงแมลงนะครับ ประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับ ด้านนี้ก็มีประตูลงไปยังหลังบ้านเช่นกันนะครับ ออกไปจะเป็นโซนซักล้างนะครับประตูก็เป็น UPVC นะครับลูกบิดโมเดิร์นมากเลยครับสวยงามมากเลยนะครับดูนะครับนี่ครับ โซนซักล้างครับตรงนี้เป็นโซนซักล้างนะครับ กระเบื้องเป็นผิวหยาบนะครับ ฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับเพราะว่าอยู่ด้านนอกนะครับการตกแต่งผนังครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตกแต่งผนังนะครับ เป็นบล็อกนะครับ ตรงนี้ก็มีการกรุด้วยหินอ่อนสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องนอนนะครับที่มีห้องน้ำในตัวนะครับถือว่าเป็นห้อง master bedroom เลยนะครับเป็นห้องใหญ่ อยู่ตรงห้องครัวตรงนี้นะครับ ประตูก็ได้ detail เดียวกันนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ไม่มีไฟโอ้นี่ครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะครับห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ระหว่างกระจกก็กรุด้วยหินอ่อนสีดำเช่นกันนะครับ ลงน้ำยากันเชื้อราลงน้ำยาเคลือบแข็งให้คงทนเงางามนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือติดอยู่กับผนังนะครับแขวนอยู่กับผนังแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ชักโครก one piece นะครับ ส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับส่วนเปียกอยู่ด้านนอกเช่นเคยนะครับ กระเบื้องปูพื้นก็จะเป็นลายหินอ่อนสีขาวกับหินอ่อนสีเทาดำนะครับ ฉากกั้นเป็นกระจก temper นะครับ ช่องระบายอากาศฝ้ากันชื้นนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 2 โคมนะครับ มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ built-in นะครับ กรุด้วยหินอ่อนสีดำนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ฝักบัวก็จะเป็น rain shower นะครับ hand shower สไตล์โมเดิร์นสีดำนะครับ อันนี้คือรายละเอียด detail ของห้องน้ำ ในตัวของห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนหลังบ้านนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ช่องแสงนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์นะครับ ม่านพับ SR ผ้าม่านนะครับ ม่านจีบนะครับ ได้ช่องแสง3ด้านเลยครับท่านผู้ชมห้องนี้นะครับ นี่ครับเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ เฟอร์นิเจอร์นี้ถ้ารวมในงบบ้านแล้วก็อยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านนะครับ ถ้าตัวบ้านเปล่าๆก็1.3 ล้านนะครับ จ้างช่างเองนะครับวัสดุซื้อเองนะครับ มุมตรงข้ามของประตูทางเข้านะครับ แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือ detail ของห้องนอนด้านหลังตัวบ้านครับเป็นห้อง master bedroom นะครับ เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ วันนี้ก็มารีวิวบ้านให้ดูไว้เป็นแนวทางให้เป็นไอเดียนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยครับที่เรียกใช้บริการร้าน SR ผ้าม่านนะครับแล้วก็ใจดีอนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางให้เป็นไอเดียนะครับให้ FC บ้านสวนห้วยจระเข้มากได้ดูไว้เป็นแนวทางไว้เป็นตัวเลือกต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ